สวัสดีค่ะ หนูแนนจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้นะคะก็มากันอีกเช่นเคยค่ะ มีงานซ่อมบอดี้นะคะ เป็นเครื่อง Acer Aspire 3 นะคะ มาสรุปงานให้ดูกัน 1 ตัวนะคะ ตัวนี้เพิ่งซ่อมเสร็จใหม่ ๆ เลยนะคะ ตอนมานะคะจะต้องบอกก่อนว่าตรงบานพับตรงนี้นะคะ แตก แตกเลยล่ะ แตกเยอะด้วย อันนี้จะเป็นการซ่อมนะคะ โดยเป็นงาน handmade ซ่อมมือค่ะ ก็ใช้พวกกาวอีฟ็อกซี่และกาวเฉพาะทางอัดเข้าไปนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการหล่อเบ้าน็อตขึ้นมาใหม่ ให้มันสามารถกลับมาเปิดปิดใช้งานได้ อย่างน้อยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ายังไม่ได้มี plan ที่จะซื้อเครื่องใหม่ ก็ยังสามารถใช้ต่อไปได้อีกสักประมาณครึ่งปีหรือ1ปีอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะที่มี โน้ตบุ๊ก แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบอดี้บานพับแตกอะไรแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่ง คิดว่าต้องซื้อใหม่อย่างเดียวนะคะ ถ้ายังไม่มี plan ส่งเข้ามาให้ทางร้าน Smile IT Service นะคะ ประเมินราคาก่อนซ่อมได้นะคะ ท่านจะได้กลับมาใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของการเปิดปิด วันนี้ก็ขอสรุปงานซ่อมบอดี้ Acer Aspire 3 เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ